จะเหมือนวันนั้นที่พ่อเล่นกับหนูหนูก็เอาของเล่นมาให้พ่อ
โป๊ะโป๊ะนั่งลง
แล้วมันแล้วมันก็
นั่งลงลูก
เปียกหัวพ่อ
นั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลง
มันก็เปียกหัวพ่อหมดเลย เอาเอานั่นน่ะเอาใส่หัวพ่อแล้วของพ่อก็แหลมเลย
สนุกไหมลูก พี่ยาวสะบัดน้ำใส่น้องเหรอ เอ้ย
ว้าย ว้าว
วายวายกัดทำไม อ่ะ พี่ยาจะว่ายน้ำให้ดูอ่ะ พี่ยาว่ายน้ำให้ดูเหรอลูก นั่นอะไรลูก มันกัดกินไม้เนี่ยนั่น เอาพิญญากระโดดลงน้ำหนึ่งสอง อย่ากินลูกอย่ากิน อยู่ไหน เอาพิญญากระโดดลงน้ำ
หญิงลอยน้ำ เจ้าหญิงช่วยอย่า ช่วย
กระโดดลงน้ำบุ้มเลยให้น้องดูเร็ว
จ้าจ้าจ้า ว้าว